อันนี้น้องแม่นะ มีได้คอยได้กิน
โอ้ เจ้าผัดกินปลาแดก
เออ กินแต่ปลาแดก อันนี้ห้องว่าดูช่อง เขาไม่ได้เอาออกมา นั่นนะ มาหีบนะ นั่นนะ นะถึงนั่นใส่ไม่ได้เหรอ
จี้กระปู
สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮามาแต่ขุดกบแล้ว แล้วกะสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เถียงป้าน้องเหมยเนาะ มาขอกินข้าวเที่ยงนำลาว
แล้วหนึ่งข้าวจ้ากะสวัสดีจ้าฮาจีอีโปร
ไปขุดกบแต่ได้กิน
คนมานะคะ มากินข้าวกินน้ำกินน้ำอยู่พี้นะจ๊ะ จื้ออีปูตำนะคะ
เบิ่งกะปูนะได้ของหนึ่ง
กระดองมันกะจีนั่นนี่เด้อ แบบของแก้ว
บ่เบิ่งใกล้ดีกว่า แม่นจี้ลงเป็นโตนะก็ได้เลย
แม่นบอก
มันสิเป็นหยัง มันสุกแล้วก็ขีบออก เอาใส่ทีละหลายโตติ
เผาสม
โอ้ย แต่พ่อแต่แม่ก็พาจี้นั่นแล้ว สมัยก่อนก็บ่ได้มีไม้หีบ
มันก็ตายทั้งเป็นแต่ว่า
เอา คือเว้าหน่อย <laughs> มันของอยู่ของกินนะทุกคน มันก็ต้องเฮ็ดนี่
จะตำอีปูนะคะ ตำอีปู
ป่นกะปูใส่หัวข่าเนาะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่
ไฟละมอดพอดีเลย
น้ำกะปู
มันเสียว ไปไหม ไปงมป่านำลาวนั้น
เรายังโหลดคลิป อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง มันดับก็ใส่ไฟแฮงอีกก็ได้ อยู่เถียงนาลมพัดเย็นดี บรรยากาศดีดี เถียงนาผู้ไทยบ่ได้คือเถียงผู้ลาวเด้ คันไดเขาเจ้านั้นน้อยๆ แต่ว่าไม้แก่นเนาะ ผู้ตุ้ยนี่บ่อยากกล้าขึ้นปานใด เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวบรรยากาศฝั่งนี้ นี่ อันนี้ก็คือเห็นเป็นวิวทุ่งนาเบิดเลยทุกคนนี่ มันกำลังก้าวเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วเนาะ ทุ่งนากะสีเหลืองทองเบิดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นครัวมินิมอลมินิใจ
ปาดอีปูก โฮ้ย ดังไฟแน่ ไฟมันสิมอดเลยนี่
นั่นเด้ ถ่านนั่นน่ะนะ
ฝีมือนาอมรินทร์นะจ๊ะวันนี้
จะตำปูนะคะ วันนี้จะป่นปูปีนี้ยังไม่เคยกินนะคะ นี่ กำลังจะทำกินครั้งแรกนะคะ
กระปูลายแท้ลายว่า พี่น้องไปขุดกบนะสวรรค์น่ะได้สองโตนะคิดว่าได้หลายเฮาน่ะได้สองหรือได้สาม
จีตำปู
โอ้ยเหม็นกระปูเด้
แต่เขาเจซีนั่นได้หลายแฮงคันแม่นเฮาได้แบบนั้นคือสิม่วนเนาะเอาเจ้าเหม็นน่ะ
มันบุกสเตะกระปู
เอา เฮาผัดว่าหอม แพ้ท้องบ่
นอนเด้
<laughs>
เจอพี่น้องป้าดมานี่จนมากินข้าวอยู่เที่ยงเลยเกตเลยนะ
เซียนล่ากบของแท
ไปอีกบ้าแมลง
้
ไปอีกไหม
อยากไปอยู่พังเบิ่งติ
นะ ถ้าแล้วเขาก็นอนตาห่มแล้วกับแมลงเขาก็ผูก
คันบ่อุกนำสัญญาณก็อยากไปนำอยู่
ไปข้ามห้วย ข้ามห้วยไปนะได้เฮาโลได้อยู่นะนี่
ของเจ้ากับของเฮา
เดี๋ยวจะยำมาหูก่อนให้ กินส้มตำปิ้งปู
อยู่เถียงนาหน่อยทุกคนนะ บรรยากาศเบิ่งเลิศแฮง
เถียงนาน้อยลมบ่อยๆพัดหมอยวีวี
โอ้ย
เย็นเข้าฮอดหี นั่งตีอยู่เที่ยงน้อยเที่ยงนาน้อยนัดอายกับบ่มาจากเถื่อ
<laughs> เพลงหั่นน่ะโอ้โห
ลืมได้ขนาดที่ลองรำบ่ได้เลย
ฟู
แตงโซด
เฮ้ยมันเลือกแล้วมันชุกเลยบอก
โอ้ยเฮ้ยน้องมึงก็ให้มันสู้กดกัว
แม่น
ฮะ
เอาลงอีกหน่อยนึง ถ้าเอาทางเอิกมันน่ะลงบนเจ้าสีต่ำน่ะ มันเหลืองมันก็สุกแล้วแหละ
เบิ่งบ่ได้โทรหานางตุ้ยให้นางเอาติ๊บข้าวมาให้
อันนี้ละจ้าอาหารเที่ยง
เรากินข้าวไหม้แล้ว
หอมห่วยๆบ่
จะเหลือง
อยู่ในเซอร์
นี่
ยังไม่แล้วบ่ หรอทางนี้น่ะเพื่อกันเฮ็ดกินอยู่เพียงไอ้เกด ตามมา ทางพากันเฮ็ดกินอยู่เที่ยงไอ้เกด โอ้ยทำไง
วิธีจีกระปูแบบดั้งเดิมเนาะทุกคนสิแบบนี้แหละ สมัยก่อนก็จีใส่ถ่านไฟแบบนี้เพอบ่ได้มีไม้หีบซั่นเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบไม้หีบไม้เด้บ่ได้มีแบบเหล็กหั้นน่ะเนาะ
จีทั้งเป็น
ตัวใหญ่นึงเด้อ
เอายังมันจะบ่อยากมาก
ว้าจีกระปูนาทุกคน
ยังบ่อยากมาน่ะติ
จีแล้วเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งกระปู
ปิ้งกับปิ้งหลาย
จานหนึ่งพอ เซฟนะคะ วันนี้สิเฮ็ด
อาหารเที่ยงตำปู ตำปูนะคะ เราจะใช้แต่
อันนี้มัน
เนื้อมันค่ะ
เอิกมันเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าเอิกมันน่ะ
แกะออก ปิดขาออก ปีนี้ทั้งปีนะคะ บ่ค่อยได้กินนะคะ ครั้งแรกนะคะ จะทำกินนี่ค่ะ ล้างสะอาดแล้วใช่ไหม บ่ได้ยำกาบๆ นะคะ
สะอาดอยู่ ทางนอกมันก็แกะถิ่มไปเลย ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ
เสียยืมโทรศัพท์มาแน่
มีปิ้งปลานำพี่น้อง เพราะว่าลุงเราไปสูบน้ำเนาะ แล้วก็ได้ปลามา อันนี้สิเป็นปลาขาว เหลืองอ่อยหอย
มาแล้วว่ามันตกเด้
ไม้หีบแบบดั้งเดิมแบบบูฮาน สิเป็นไม้หีบแบบนี้ทุกคน นี่ได้สองหีบเนาะ อันนี้สิเป็นปลาดุกแล้วก็ปลากด นี่ทุกคน หอมห่วยๆ เลยค่ะ อาหารเที่ยงนะนี่ ปลามันยามนี้เนาะ บ่ว่าปลาว่ากบว่าเขียดนะ คืออยู่ในช่วงที่กำลังมันเลยแหละ
ถ่ายรูปโพสต์ก่อนนะคะ
เจ้านั่นแหละเฮ้ย สมองเจ้าน่ะเว้าเข้ากันกับข่อย
ปลาค่อยังบ่อยากสุก เอาแซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ
ตำใส่หัวข่า ใส่เกลือ อันนี้เขาจะไม่ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้านะคะ ใส่แต่เกลือ ดองแล้วก็จะโรยเกลือไว้จ้ำนะคะ
ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง
หอมเหิมก็ไม่ได้ใส่ ใส่แต่หัวข่าอย่างเดียว
โอ้ย มันใส่ซ้ำนั่นแหละ เพราะมันก็บ่ได้ค่อยคาวดอก ใส่บักเผ็ดผง
พริกป่นเอานะคะ ไม่ต้องเผ็ดมากหรอก
ใช่ปะ
ปิ้งปลาร่อน ปิ้งปลาร่อน ภายในพี่น้องเคยได้กินแบบนี้จ้า ใครยังไม่เคยกินลองทำกินดูจ้า จี้จี้แล้วก็มาตำใส่หัวข่า
หอมแดงเห็นอยู่บ่
เขาใส่อยู่บ่
ก็แล้วแต่คนมัก บางคนก็ใส่หอมแดงกระเทียมสิ
จี้หอมแดงกระเทียมใส่ อันนี้เราใส่ตะไคร้
สิได้เป็นคนมีค่าเนาะ
ใส่มันมันด้วย จำด้วย โอ้ย คือว่าได้มาตำ คือจักบ่เบิดมักหุ่งกะ จักหน่อยแท้ ใจจักมักหุ่ง จังใดจะว่าเหลือ ใจก็บ่จัก
โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
ปลาไผไหม
เอา
หีบที่สองพี่น้อง ปิ้งปลาเนาะนี่ หอมห่วยๆ ไหม้นำ ล้นไปนำ มันแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ค่ะ
ฮะ
มาสั่งสั่งตำต่อ
ฉันล้างก่อนไม่ล้างไง
ป่นปูนา
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าว่าเป็นตาขี้เดียดนะคะ เป็นตาแซ่บค่ะ ตบปากนะคะ
เอาหมากถั่วพูมาคุยเนาะ
เฮาน่ะคิว บ่ค่อยกินมา
พวกคนมากหมากถั่วพู
เรียบร้อย
ไปละมา เดี๋ยวมันเห็นว่ามันเค็มเพราะว่าจาง ยังตำกระปุใส่หัวข่าใส่โคนมัน
ใช่ไหม
จางบ่ แล้วมากินอยู่ใส่ปะ
ข้าวด้วยสิ ข้าวเด้
ชิ้นอ่อนบ่
แห้งบ่ โทษเด้เพื่อสิกลัวสิหาสัญญาณได้บ่ฮู้สิลงได้จักโมงนะทุกคน
เดี๋ยวหมูกันยังโหลดได้
แต่ของเฮามันบ่ค่อยคือของหมู่
ทุบถิ่ม
อันดี
มันยากโหลดยากแฮง
ทุบถิ่ม
ขนาดแชตยังบ่ออก
หัวโพนใครก็คือมากไทยบริอยู่สัญญาณสันทีเนี่ย
นี่นะทงมาผิกนะ มาผิกทงตัวหนึ่งนะมาผิกดอนะอันนั้นมาผิกคู่อันนั้นนะมันเด่น
แฮม มาเพชรบ่
ทงหนึ่งนะ
เพชรอยู่
ได้ช้องทงอยู่ได้มาผิกนะ
ประเด็กตัวไหนจะกินนะ ลูกเรืองบ่ฟ้าเลย
นั่นแหละ ฮะ ป้าอุนี่มะ ฮะ
กินกับมะขามเนาะ
เอออยากกินมะฮุงเหรอ
กินไปได้อันนี้
มอมอยากกินมะฮุงเหรอ เออป้าหยิบเสื้อทงแล้วเสื้อถ้วยเฮ้ยชิ้นน้อยจังแม่สุกแล้วไป ไป
ไปละจ้า
วันนี้เราเสนอเมนูต
เอาเลยมาหามผลนะมันเละ
ยังอยู่ปะ
ำมะกอใส่มะขามนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน
กันนายหมดนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สู้กับเบอร์กระดอฮะ
เจเดมาพี่มะขาม เราอยากขันปลาไป
เอาไปแล้วไว้ทางได้หยังเด้อกองข้าวกองงานมาเด้อ
สูตรดั้งเดิมแบบแน่นอนพี่น้องแบบว่า
เอาทำงาน
ใส่บักขาม
สิบ่เค็มบ่เฮ้ย
แล้วก็ใส่ปลาอันนั้น ใส่น้ำตาลลงไปอีก
แต่สิเค็มแท้
โอ้
ฮะ
โอ้
ฮะ
ขะแยงใส่อูป่าเจ้านี่ไปเก็บไหม
นี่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 
มีบ่
เออนี่นะดอกนี่เขาเอาขึ้นมามือ อันนี้นี่
จางบ่
จ้ะ
เอา
ปลาแดะเขามีได้เนาะ
แซ่บแซ่บกินแล้วเลยมันบอกโคเปลือง
มันแซ่บเบิด
ไม่ใส่เกาะ
นี่นี่นักกระด้ง <laughs> จากปีเดินแหละห้องมาหูเลยแหละทางนี้ว่ากระด้ง
กระดงพัก
กระด้งคือกัน
กระหัง
กระหัง
กระด้งกระหัง
เจ้าบ่ทันล้างบ่
เออมีได้ล่างได้เหรอเอามาต้าไว้ปีหน้าวะเออบัดยามแรงมีแม่นปีหน้า เพราะมันเหี่ยว
เอา พักขะแยงเหรอบ่
อย่าอู้ป่าเพิ่นนะ
สุกแล้วแม่นจักปลาอันนั้นเห็ดนั่น ตัวหนึ่งของเรานะเราล่นเอา
แจกให้นะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ แซ่บก็กินไม่แซ่บก็กิน
กินคือเก่า
ตลาดน้อยก็พอเพ่นผ่านห้องมา
เออ
เนาะ
ที่บ่
ลายมือแล้วนะตลาดน้อยนะอันนี้นะ
ตายยิงแขวมันหรอบ่
บ่น้ำกำลังสิอุปลา
มาเกี่ยวข้าวอ่ะเนาะ
นะซีมาวัด
โอ้ยหอมดิ
ชิมรส
นั่น
ใช่ไหม
แซ่บบ่เบิ้งสีซิม เพชร สีซิม
ดื้อซะตัวนี้มัน
แซ่บก็กินเด้อมันนี่เด้อตำ ส่งก็บ่ได้ใส่
ตำมัน
แซ่บเบิด
มะขาม
ของแนวหวาน กับข้าวผัดบอนอัน
หน้าตามันก็สิเจเลยเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
บอนพุทธเท่ากินเนาะ
หน้าตามันก็
<laughs>
ใส่ถ้วยเดียวบ่
กับข้าวบอน
ใส่โลด
เขาเอ้ยได้จ้ะ
พุทธเท่ากินเอ็ดเนี่ยเลยกินโลดอันนั้นพริกผักเกิด
ใส่สองถ้วยให้เรา
เอาถ้วยมาอีกนะให้ไปนึงก็ให้เอ้ย
หืม
คลิปนี้สวรรค์คือสิได้ ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ